ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะแนวทางในการตำปลั๊กกันกระแทกนะครับ สำหรับปลั๊กตัวนี้ตัวเคสเนี่ยมันจะนุ่มนะครับ เหมาะกับไซต์งานก่อสร้างหรือว่าอู่ซ่อมรถเป็นอย่างมากเลยครับตัวนี้กันกระแทก มันจะไม่แตกง่ายนะครับ เวลาเราเร่งด่วนเนี่ยก็สามารถโยนได้นะครับ สำหรับคนที่เคยทำอยู่แล้วก็ผ่านได้นะครับ ผู้รู้ก็มากผู้ไม่รู้ก็มีนะครับผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่ไม่เคยทำนะครับ นี่ครับสำหรับตัวนี้เป็นปลั๊กตัวเก่านะครับสามตาตัวเก่านี่มันจะเสียงดังมาก เวลาโยนเนี่ยก็ แตกง่ายครับเพราะว่าเคสมันกรอบ นี่ครับอีกอย่างมันพังแล้วล่ะตัวนี้มันมันไหม้แล้ว ในส่วนตัวปลั๊กผมก็เปลี่ยน ซื้อปลั๊กตัวนี้มาเปลี่ยนออก นี่ครับเราก็มีสายไฟนะครับสายเดิมมันนะครับสาย วี ซี ที แล้วก็เจ้าปลั๊กตัวนี้ครับปลั๊กตัวผู้ ก็มีสามชิ้นนี้ครับก็ไขควงตัวเดียวก็ทำได้เลย ไปดูวิธีกันเลยครับ นี่ครับให้เราทำการ ปอกสายไฟนะครับ สองเส้นนี้ครับส่วนหัวและส่วนท้าย แล้วก็ปอกสายไฟออก ปอกสายไฟเสร็จแล้วก็ มาทำการขันสกรู น็อตยึดฝาตัวนี้ออกนะครับ มีน็อตอยู่ตัวเดียวครับ รูที่เป็นปลั๊กกาวก็จะมีสองจุดนะครับตัวนี้แล้วก็เป็น รูเสียบธรรมดาก็สองจุด ก็รวมกันเป็นสี่จุดนะครับในการเสียบใช้งาน ส่วน เนี่ยครับ สายที่จะต่อเข้าไปเนี่ยก็ มีสามจุดเพราะจะมีกาวด้วยนะครับ แต่ว่าสายไฟตัวนี้มีสองสาย ผมก็เลยจะไม่ได้ต่อกาวนะครับ ต่อสองสายใช้กันเลย เราก็กะประมาณสายไฟนะครับที่เราปอกออกให้พอดีแล้วก็ประกอบเข้า ในส่วนปลั๊กได้เลยนะครับสายไฟ นี่ครับในส่วนตำแหน่งกลางเนี่ยจะเป็น ตำแหน่งของ สายกาวนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ต่อนะครับเพราะว่าสายไฟชุดนี้มันมีสองเส้น เราก็ต่อ ต่อใช้แค่สองเส้นก็พอ ส่วนตัวกลางก็ไม่ต้องไปยุ่งมันปล่อยมันเลย แล้วก็ ขันน็อตยึดสายไฟให้แน่นนะครับ สองจุดและอีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับเนี่ย เรา ต้องยึดโคนสายไฟนี่ครับให้แน่น เวลาดึงไปดึงมามันจะได้ไม่หลวม จะได้ไม่มีการสปาร์คของไฟนะครับ จะได้ใช้ทนทน เมื่อเสร็จแล้วให้เราตรวจสอบ ความเรียบร้อยอีกครั้งนะครับ ว่ามันแน่นดีหรือเปล่า เมื่อมัน แน่นแล้วเราก็เอาฝาเคสนี่ครับ ปิดแล้วก็ขันน็อตเข้าครับมีน็อตตัวเดียวครับตัวนี้ในส่วนนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เราก็จะไปทำ ต่อในส่วนของปลั๊กตัวผู้นะครับ สำหรับปลั๊กตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ ปลั๊กตัวผู้สามขามันก็สามารถเสียบได้นะครับ สองขาก็เสียบได้ มันเป็นอย่าง อย่างละสอง เป็นปลั๊กกาวสองเป็นปลั๊กธรรมดาสอง ในการเสียบใช้งานได้ เมื่อประกอบปลั๊กตัวเมียเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำปลั๊กตัวผู้กันต่อเลยนะครับ ก่อนที่เราจะต่อขาปลั๊กตัวผู้ให้เราเอาสายไฟสอดเข้าจุกยางตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปอกสายไฟให้มันได้ พอดีนะครับในส่วนนี้ก็ประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็ปอกให้พอดี เพื่อความสวยงาม คงทน ก็ง่ายๆครับให้เราทำการ ไขน็อตออกแล้วก็เอาสายไฟเข้าไปยึดกับ ขาปลั๊กนะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วเนี่ยครับหน้าตามันก็จะเป็น แบบนี้ คือ ต้องบอกว่าง่ายมากสำหรับคนที่เป็นเนี่ยหลับตาเนี่ยก็รู้เลยนะครับ ก็คนที่เป็นอยู่แล้วก็ผ่านได้นะครับไม่ว่ากันสำหรับคนที่ไม่เป็นก็คือไม่เป็นจริงๆครับก็มาแนะ แนววิธีการทำ เมื่อตรวจสอบความเรียบร้อยเสร็จก็ให้นะครับดึงจุกยางครอบปลั๊กตัวนี้ครับมันจะมีล็อกของมันอยู่ แข็งแรงครับตัวนี้ ใช้ทน เวลาเกิดความร้อนเนี่ยมันก็จะไม่กรอบไม่เหมือนปลั๊ก ตัวผู้อีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะทนใช้ดี เมื่อประกอบเสร็จแล้ว เราก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยครับเพื่อความปลอดภัย ก่อนที่จะนำไปใช้งาน ผมก็จะใช้ มิเตอร์ตัวนี้นะครับวัดดูว่า สายไฟระหว่างสองเส้นเนี่ยมัน จะลัดวงจรกันหรือเปล่า ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับในการทำปลั๊กกันกระแทกนะครับ สำหรับตัวนี้เราก็ซื้อแค่ ปลั๊กตัวเมียกับตัวผู้ครับแต่ว่าสายไฟของเรามันมันมีอยู่แล้ว ก็เลยเอามาทำใช้ ให้มันเกิดประโยชน์ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สังคมจะน่าอยู่มันเรียนรู้และแบ่งปัน